กราบสวัสดีครับกับพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะพี่ EP นี้เป็น EP ที่232แล้วพี่วันนี้ก็มีพระให้พี่ๆเลือกหาเลือกชมแบบหลายองค์จุใจอีกเช่นเดิมพี่เจอกันประมาณ9โมงเช้าถึง10โมงเช้าเนาะนะผมจะลงคลิปทุกวันเนาะนะครับนี่วันนี้ก็คัดพระมาให้ท่านพี่ๆแบบ1ชุดใหญ่กันเลยนะครับอ่ะฝากช่องเอาเลยอย่างนั้นนะครับกับช่องที่เด็ดพระอันบ้านพระเหมาสนใจเบอร์โทรพี่0956232847นะพี่ทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วไทยหรือว่าท่านพี่จะ add ID ไลน์มาทางเราก็ได้พี่0956232847เนาะนี่ครับอ่ะวันนี้ก็มีพระแบบ งานประกวดเนาะงานประกวดนะครับมาแบ่งปันให้ท่านพี่ FC ทุกคนเลยเนาะนะครับวันนี้ไปแบบไวๆอีกเช่นเดิมพี่มีประมาณ10รายการนะครับรายการละ 1,000 บาทเนาะ 1,000 บาทนี่ครับสวยๆเลยนะครับอ่ะไปชมรายการแรกเลยนี่ <coughs> งานประกวดอันนี้เป็นเขาเรียกหมากทุยนะครับหลวงปู่เอี่ยมนะครับวัดหนังนี่อ่ะอันนี้เป็นหมากทุยเนาะอ่ะเดี๋ยวนี้ หมากทุยสวยๆเลยนี่ครับหมากทุยสวยๆเลยนะครับแจ่มๆอ่ะเดี๋ยวผม แกะ เอามาให้ดูนะครับส่องให้ดูดีกว่านะครับ นี่แจ่มๆเลยนะครับบอกเลยครับสวยจริงนะครับหมากทุยนะครับหลวงปู่เอี่ยมนะครับวัดหนัง นี่ครับติดงานประกวดมาด้วยนะครับแล้วมีใบรับรองให้ด้วยนี่ครับนี่หมากทุยนะครับ นี่หมากทุยหลวงปู่เอี่ยมนี่ข้างในมีอะไรข้างในดังๆด้วยเนาะนี่ ตรงปกแน่นอนนี่ตรงปกแน่นอนนี่ครับนี่รูปถ่ายแบบนี้เลยนี่ครับหมากทุยนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเนี่ยจังหวัดกรุงเทพเนาะ นี่ครับ นี่แจ่มๆอ่ะแบ่งกันไปนี่มีใบการันตีพร้อมนะครับ นี่ครับ <coughs> ลงรักบ้างดีนี่ออกรักแดงๆนี่ดูดิ นะครับออกรักแดงๆเนาะพี่เนาะนี่ ดูดิเป็นไงแจ่มๆนะครับความเก่าความคมเนื้อหาแบบจัดจ้านจริงนะครับข้างในดังเนาะครับมีเป็นหมากทุยเนาะนี่เก่าถึงยุคถึงสมัยเนาะ 1,000 บาททุกรายการวันนี้เนาะนะครับจับจองกันได้เลยนะครับ 1,000 บาทละกันเนาะใครไวใครได้นะครับใครโทรมาปิดก่อนได้ก่อนแน่นอนนี่ เก่าเก็บเนื้อหานี่เส้นเขาเรียกว่าแตกลายงาจางๆนี่ครับ นี่ครับหมากทุยหลวงปู่เอี่ยมโอ้หายากพี่เนาะนะครับหายาก เก็บไว้ครับเก็บไว้เช่าหาเช่าชมเก็บสะสมบูชา กันไว้นี่ครับ พระเราตรงปกทุกองค์นะพี่น้องไม่มีการสับเปลี่ยนเนาะนะครับแพ็คไปให้อย่างดีนะครับไม่ต้องกลัว รับประกันแตกหักได้เลยนี่อ่ะแจมๆก่อนแกะก็อัดวิดีโอให้ด้วยนี่ครับผมก็ แปะข้างกล่องไว้แล้วนี่อ่ะหมากทุยหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนี่ครับ สวยนี่ครับเก่าถึงยุคถึงสมัยนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้เป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยเนาะ EP ที่232แล้วนะครับ EP นี้นะครับวันนี้วันเสาร์เนาะเนี่ยวันเสาร์ นี่ครับอ่ะแบ่งกันไปแล้วกัน 1,000 บาทรายการแรกเลยนะครับรายการที่1เนาะพี่จำไว้แม่นนะรายการที่1นะครับหมากทุยหลวงปู่เอี่ยม 1,000 บาทนะครับสวยๆเลยครับสวยแชมป์วันนี้ หายากพี่หมากทุยนะครับเก็บสะสมไว้อ่ะแบ่งกันไป 1,000 บาทรายการแรกเนาะ ครับรายการแรก 1,000 บาท รายการถัดไปเลยนี่ครับเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ชิมพีนี่ <coughs> อันนี้เป็นปิดตารุ่นปลดหนี้นะพี่เนาะนี่ครับปิดตารุ่นปลดหนี้เลย ผมแกะก่อน อันนี้เป็นปิดตาปลดหนี้ครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนี่ครับ ตรงปกแน่นอนเนี่ยหูมวลสารดีครับนี่แจ่มๆนะครับตรงปกพี่ตรงปกทุกองค์ไม่ต้องห่วงนะครับอันนี้เป็น พระปิดตาปลดหนี้หลังยันนะครับหลังยันตีนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับเป็นเนื้อผงเกสรด้วยนะครับวัดประดู่ชิมพีจังหวัดกรุงเทพเนาะนะครับเป็นพระ ปิดตายอดนิยมนี่ครับมีใบการันตีให้เรียบร้อยนี่ครับแจ่มๆเลยวันนี้นี่ครับดูดิครับ 1,000 บาทเหมือนกันนะครับตะกรุดข้างล่าง2ดอกนะครับเส้นเกสาแบบทุ่มๆเลยนะครับ นี่เป็นไงเนื้อผงเกสรด้วย แจ่มๆเส้นเกสาแบบทุ่มๆนี่ครับข้างหลังเป็นหลังยันตีนี่ ครับหลังยันตีด้วยนี่ครับหลังยันตีนี่ครับอันนี้เขาเรียกว่ายันหลังยันตีนะครับหายากพี่ผมบอกเลยนะครับปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับเป็นรุ่นปลดหนี้ด้วย อ่ะ แจ่มๆนะครับรายการที่2ครับ 1,000 บาทโอ้โหดูดิเนื้อ ผง แจ่มๆนี่ผงเกสรเนี่ยแจ่มๆเส้นเกสาแบบท่วมท่วมองค์เลยพี่เนาะนี่ มีรอยคับปงคับปิ้นเนาะครับข้างหลังเป็นหลังยันตีนี่ผมบอกเลยนะหายากหลังยันตีนี่ครับรุ่นปลดหนี้หลังยันตีนะครับ แบ่งกันไปแล้วหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีปิดตาในยอดนิยมเลยนะครับพระยอดนิยม นะครับเก็บเช่าหาเช่าชมฝากลูกฝากหลานได้นี่ ฝากกดกระดิ่งเพื่อมีการแจ้งเตือนด้วยนี่ครับฝากกดติดตามช่องทีเด็ดพระอันบ้านพระเหมาด้วยนะครับเจอกันทุกวันแน่นอนประมาณ9 โมงเช้าถึง10 โมงเช้าพี่ไม่ต้องห่วงนะครับตะกรุด2ดอก นี่ครับถ้าผมพูดผิดประการใดไปองค์ไหนผมก็ต้องขออภัยพี่ๆจริงๆเนาะนะครับไม่ว่ากันนะพี่สไตล์ช่องเราแบบนี้เนาะวันนี้ไปแบบไวๆอีกเช่นเดิมนะครับเจอกันแน่นอน นี่ครับแจมๆเนี่ยโอ้โหดูดิ นี่ครับเป็นไง ปิดตาหลวงปู่โต๊ะพี่ปลดหนี้นะครับ ตะกรุดคู่นี่เขาว่ากันตะกรุดคู่นะครับหลังยันตีนี่ผมบอกเลยนะครับยันหลังยันตีเนี่ยหายาก ครับรายการที่2อะ <coughs> รายการที่2นี่ครับแบ่งกันไป 1,000 บาทรายการนี้นะครับรายการที่2พี่ใครโทรมาปิดก็บอกเลยนะรายการที่เท่าไหร่นะครับ 1,000 บาททุกรายการวันนี้นะครับแบ่งปัน ให้ทางพี่ FC เก็บสะสมเลยนะครับมีใบการันตีให้พร้อมครบเครื่องครบวงจรเลยนี่ แจมๆเอาไปอย่างนี้เลยนะครับทั้งกล่อง 1,000 บาทรายการที่2พี่จำไม่แม่นนะรายการที่2อ่ะรายการถัดไปพี่เป็นรายการที่3นี่เป็น สมเด็จวัดระฆังนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นี่ครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับเป็น เขาเรียกเป็นผ้าเป็นจะภาคีเนาะ เนี่ยครับปี2409ถึง2415นี่ครับสมเด็จพระระฆังพิมพ์ใหญ่เป็นผ้าเป็นจะภาคีโอ้โหเส้นอย่างสวยนะครับมีนี่ รอยแร่ด้วยนะครับมีเป็นมวลสารดีนะครับเส้นแตกลายงา นี่แจ่มๆนี่อ่ะ เดี๋ยวผมไปดูพระ ตรงกับรูปถ่ายแน่นอนพี่ไม่ต้องห่วงนะครับพระเราตรงปกทุกองค์นะครับไม่มีการสับเปลี่ยนแน่นอนนะครับปิดแล้วปิดเลยนะครับส่งจริง 100% ส่งจริงทั่วไทยนะครับ ส่งฟรีด้วยแล้วกันนี่อ่ะนี่เส้นแตกลายงาเป็นไงคมจริงพี่องค์นี้ผมบอกเลยว่าสวยจริงนะครับรายการที่3นี่ครับรายการที่3สวยจริงนี่ดูเม็ดแร่นะครับเม็ดแร่แจ่มๆอ่ะ ดูพระดีกว่าเนาะ นี่เป็นไง เด็ดๆเลยนะครับเส้นแตกลายงาแบบนี้นะครับมวลสารดีละเอียดละเอียดแบบนี้นะครับนี่เป็นไง มวลสารนี่จัดจ้านจัดจ้านจริงนะครับ สวยแจ๋วพี่สวยแจ๋วนะครับโบราณโบราณเลยนะครับเก่าเนี่ยถึงยุคถึงสมัยพี่ไม่ต้องห่วงนะครับ 1,000 บาท นะครับมีพร้อมใบการันตีเนาะ 1,000 บาท เด็ดจริงพี่เด็ดจริงนะครับ เด็ดจัดจ้านนี่เขาว่างั้นนี่ แบ่งกันไปนะครับนี่ข้างหลังเป็นเส้นแตกลายงาเป็นรากผักชีเลยนะครับรอยคราบเน่าๆนี่ครับแบ่งกันไปนะรายการที่3จับจองก็ได้พี่จับจองก็ได้ใครชอบนะครับใครชอบรายการนี้ วันนี้มี10รายการนะครับอันนี้รายการที่3เนาะนะครับ แบ่งกันไปวันเสาร์แบบนี้เนาะไม่มีการใครไม่มีอะไรทำนะครับว่างเว้นจากการทำงานมาแล้วนะครับมาเปิดช่องเราได้เลยนะครับกับช่องที่เด็ดพระอันบ้านพระเหมานะครับนี่ครับ เช่าพระไปแบบให้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเรานะครับใครชอบนะครับผมก็ยังชอบเลยนะครับอ่ะ แบ่งกันไปเลยนะครับอ่ะ รายการที่3นะครับสมเด็จพระระฆังพิมพ์ใหญ่นี่ เส้นจากรายงานแบบสวยพี่เนาะ สวยจริงพี่สวยจริงนะครับมี เม็ดแร่เม็ดกรวดเม็ดหินเม็ดทรายด้วยนะครับ เม็ดแร่นี่แจ่มๆเลยนะครับ โอ้โหสวยจริงพี่สวยจริงองค์นี้เนี่ย จัดจริงพี่ผมบอกเลยว่าจัดจ้าน นี่ครับเส้นแตกลายงาอย่างสวย นี่เป็นแบบรอยข้าวเน่าเส้นแตกลายงารากผักชีอ่ะ 1,000 บาทนะครับรายการนี้รายการที่3เนาะพี่จำให้แม่นนะ <coughs> ไม่มีการสับเปลี่ยนแน่นอนครับช่องเรา เนี่ยครับรายการที่3นี่ครับใครขอรูปเพิ่มเติมก็ add ID ไลน์มาทางเราหรือว่าโทรมาทางเราสายด่วนสายตรงนะพี่ทางเรามีบริการเก็บเงินเนาะนะครับ add ID ไลน์กับเบอร์โทรก็ใต้คลิปกันเลยนะครับอ่ะ EP ที่232ผมจะย้ำตลอดคลิปเนาะ EP นี้นี่อ่ะแบ่งกันไปรายการที่3 1,000 บาทสมเด็จ อ่ะรายการถัดไปพี่เป็นรายการที่4นี่อันนี้ก็สวยนะครับสมเด็จวัดระฆังเหมือนกันนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อผงนะครับ อันนี้เป็นเนื้อผงแบบแจ๋วๆเลยนี่สวยจริงนะครับสวยแชมป์เขาเรียกว่าสวยแชมป์ประเทศไทยพี่นะครับสวยแชมป์ประเทศไทยเลยนะครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนี่ครับเกศทะลุซุ้มให้ดูดิ องค์เนี้ย อ่ะไม่ทะลุเนาะนี่ครับเกศยันซุ้มนี่ครับหายากนี่เส้นแตกรายงานแบบแจ่มๆนี่ครับ นี่ ตรงปกแน่นอนพี่นะครับ EP นี้ มีใบ การันตีให้นะครับเก็บไว้นี่ครับเก็บสะสมไว้พี่เนาะ นี่ดูข้างหลังเป็นหลังเขาเรียกหลังกระดานหลังขีดนะครับหลังแบบรอยขีดๆเหมือนกระดานเลยนะครับนี่มวลสารดีนะครับสวยๆนะครับ นี่เส้นแตกรายงานนะครับมีธงมีฐานคมพี่ ฐานคมชัดเจนอ่ะไปดูพระดีกว่านะเดี๋ยวส่องให้ดู นี่เป็นไง แจมเม็ดแร่พี่ดูดิเม็ดแร่นี่ครับ มันสารดีเนาะนี่ครับเส้นแตกลายงงแตกลายงาแบบนี้เลยนี่ เด็ดจริงพี่เด็ดจริงคมชัดเจนคมชัดตึกนี่เขาว่างั้นลุงอ่ะ นี่แจม แบ่งกันไปแล้วกันนะครับรายการนี้นี่ครับ 1,000 บาทรายการที่4นี่ครับจับจองก็ได้นี่หลังกระดาษนี่เขาเรียกว่าหลังเป็นคลื่นนะครับหน้าถังขยะอะไรประมาณนี้นะผมก็ไม่ทราบเหมือนกันหรือว่าผมพูดผิดก็ต้องขออภัยจริงๆเนาะนะครับผมก็รู้มั่งไม่รู้มั่งนะครับไม่ว่ากันเนาะนี่ครับอ่ะรายการที่4แล้วกันนะอย่างนั้นเนาะนะครับรายการที่4แล้วกัน วันนี้ก็ลูกพูดเพิดลิ้นพันเพลินกันไปหมด นี่ฐานคมเนาะนี่ครับเส้นแตกระงาคมนะครับ มวลสารดีองค์นี้นี่ครับสวยๆเลยนะครับน่าเก็บสะสมพี่ น่าเก็บสะสม อ่ะแบ่งกันไปแล้วกันรายการที่4จับจองก็ได้พี่นะ นี่จับจองก็ได้สวยๆพระสวยๆเลยนะครับช่องเรานี่อ่ะ 1,000 บาทนะครับรายการที่4นี่ครับ สวยงามตามท้องเรื่องแน่นอนนะครับมีใบการันตีครบเครื่องครบวงจร 1,000 บาทเท่านั้นนี่อ่ะแบ่งกันไป อ่ะองค์ถัดไปเลยนี่โอ้โหเนี่ยเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์นิยมด้วยครับจะเป็นเนื้อ โลหะผสมนี่วัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะครับเป็นพระหล่อนะครับพระหล่อเลย นี่ครับหลวงพ่อเงินครับพิมพ์นิยมผมบอกเลยว่าเด็ดจริงนะครับมีใบการันตีด้วยนะครับหายากครับนานๆจะได้มานะครับมาแบ่งให้ท่านพี่ FC นะครับใครชอบเก็บสะสมเนาะ นะครับ นี่เลยนะครับหลวงพ่อเงินนี่โอ้โหเป็นไงดูเนื้อเป็นไง นี่ครับตรงปกพี่ไม่ต้องห่วงนะครับพระเราตรงปกทุกองค์นะครับใครชอบองค์ไหนนี่ครับนี่อ่ะ นี่ครับเป็น ชมรมพระเครื่องเมืองสยามนี่ครับใครชอบเนาะนี่รายการนี้นะครับรายการที่5นะครับรายการที่5นะครับเป็น รูปหล่อนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับเนื้อโลหะผสมนะครับวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะครับ รูปหล่อเนี่ยครับพระปั้นนี่อะไรประมาณนี้นะครับนายสายันนะครับยอดทองนี่อ่ะแบ่งกันไปแล้วกันครับนี่สวยๆนี่ โอ้โหแจ๋วจริงนะครับแจ๋วจริงนะครับเก่าถึงยุคแน่นอนนะครับเก่าถึงยุคพี่เนาะนะครับเก่าถึงยุคถึงสมัยนี่ดูเนื้อดิ เนื้อยังสวย <coughs> อ่ะ นี่ครับดู นี่ครับเนื้อคมๆสวยๆเลยนะครับ นี่ครับรอยคราบกูเก่าๆนะครับรอยคราบบงคราบเบ้านี่ อะไรประมาณนี้นี่ครับรายการนี้นะครับรายการที่5นะครับ รายการที่5นะครับหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับพิมพ์นิยม อ่ะจำพี่จำรายการนี้นะครับรายการที่5นี่ครับจับจองก็ได้นะครับจับจองก็ได้ สวยเด็ด เจ็ดจ้าน้ำเขาว่างั้นนะครับเขาเรียกว่าสวยแชมป์ประเทศไทยนะครับใครขอรูปเพิ่มเติมได้นะพี่เนาะ ID ไลน์กับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิป กันเลยนะครับ แจมๆเนี่ยครับใครขอรูปเพิ่มเติมก็แอดมานะครับแอด ID ไลน์มาทางเรา เนี่ยครับใครว่างไว้จากการทำงานเนาะนะครับวันนี้วันเสาร์วันหยุดเนาะนะครับวันหยุดของใครหลายๆคน เนี่ยครับเปิดช่องเราดูกันได้เลยนะครับสั่งจองพระเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเรานะครับใครชอบก็สั่งไปนะครับอ่ะแบ่งกันไปนะครับรายการนี้นะครับเด็ดๆเลยนะครับสวยๆนะครับแต่สวยจริงพี่สวยจริงนะครับพระเราสวยทุกองค์นี่ รายการที่5นะครับรายการที่5 1,000 บาท วันนี้มี10รายการเนาะนะครับ อ่ะแบ่งกันไปแล้วกันนะครับรายการนี้ รายการที่5ครับ 1,000 บาทแล้วกันนะรายการถัดไปพี่นี่ครับเป็นสมเด็จเกศชโยนะครับพิมพ์7ชั้นนะครับพิมพ์นิยมเนาะเนี่ยอันนี้เป็นเนื้อผงนะครับเนื้อผงเนี่ยประมาณนี้ ประมาณพ.ศ. 2400ถึง2405นะครับอันนี้วัดชัยโยนี่ครับจังหวัดอ่างทอง วัดชัยโยวรวิหารนี่อะไรประมาณนี้เนาะ นี่อ่ะเดี๋ยวผมแกะให้ดู เด็ดจริงพี่ผมบอกเลยนะครับ ตรงปกแน่นอนพี่นะครับตรงรูปถ่ายแน่นอน พระเราเนื้อสวยพี่นะครับ7ชั้น ฐาน7ชั้นด้วยนะครับเนื้อผงนะครับเป็น เขาเรียกว่าสวยจริงนะครับน่าเก็บสะสมไว้พี่นะนี่จำโอ้โหเป็นไง เส้นแตกลายงาเป็นไง เด็ดจริงนะครับสวยๆนะครับเก็บไว้นะครับวัดจังหวัดอ่างทองครับพี่เนาะนะครับสมเด็จเกศไชโยเนี่ยจังหวัดอ่างทองดูเดี๋ยวโอ้โหหน้าถังขยะด้วยนะครับ ดูดิ เป็นหน้าถังขยะเลยนะครับดูดิ มวลสารดีพี่นะมวลสารแน่นๆนะครับอกตึงๆเด้งๆเลยผมบอกเลยนะครับอกตึงๆเด้งๆนะครับ สมเด็จเกศไชโยองค์นี้นะครับเส้นแตกลายงาดูดิ ความคลาสสิกเนาะนะครับความคลาสสิกความสวยนะครับ นี่ครับมวลสารนี่เป็นเม็ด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 กันเลยนี่อ่ะดูข้างหลังนี่ ข้างหลังเส้นแตกลายงาครับจางๆสวยๆนะคราบเน่าๆเนาะนี่ครับสวยจริงพี่เนาะนะครับเอาไว้เลี่ยมกรอบคล้องห้อยคอนี่ ประมาณนี้นี่พี่ประมาณนี้ สวยสวยจริงพี่สวยจริงนะครับนี่ฐาน7ชั้นพี่ดูดิ1 2 3 4 5 6 7นี่ เด็ดจริงพี่เนาะสมเด็จเกศไชโยจังหวัดอ่างทองพี่น่าเก็บสะสมไว้ นี่ครับ โอ้โหเป็นไง อ่ะแบ่งกันไปแล้วกันนะครับรายการนี้นะครับ รายการนี้รายการที่6พี่ใครโทรมาปิดก็บอกด้วยรายการที่เท่าไหร่นะครับผมก็ได้จับจองบอกได้ว่าปิดหรือยังนะครับสมเด็จเกศไชโยนะครับรายการที่6เด็ดๆนี่สวยๆแจ่มๆเขาว่างั้นลุงอ่ะพร้อมใบการันตีครบเครื่องนะครับพระเราตรงปกตรงรูปถ่ายแน่นอนเนี่ยครับรับประกันได้เลยนะครับสวยๆนะครับอ่ะแบ่งกันไปแล้วกันนะครับรายการนี้รายการที่6 1,000อ่ะต่อไปเป็นรายการที่7โอ้โหนานๆจะได้มาทีนี่ผมบอกเลยนะครับ ตรงนี้นะครับสมเด็จนะครับแหวกม่านนะครับหลวงพ่อกวยนี่ครับ สวยๆเลยนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์อกใหญ่นี่เขาว่างั้นนะครับลุงอ่ะเป็นพิมพ์อกใหญ่ด้วยนี่ ครับเป็นสมเด็จแหวกม่านเนี่ยครับหลวงพ่อกวยเนี่ยครับเป็นพิมพ์อกใหญ่เนี่ยครับพ.ศ.ประมาณ2500มั้งนะวัดโพธิตารามเนี่ยครับจังหวัดชัยนาทนี่จังหวัดชัยนาทกันเลยนะครับช่วงนี้ประมาณอยู่ ภาคกลางแล้วกันนี่อ่ะพระภาคกลางสวยๆ นี่สมเด็จปกโพนะครับพร้อมใบกันตีเอ้ยสมเด็จแหวกม่านนี่ครับหลวงพ่อกวยนะครับพิมพ์นิยมเลยผมบอกเลยนะครับพิมพ์นิยมนี่ครับอันนี้เป็นพิมพ์อกใหญ่นี่พิมพ์อกใหญ่นะครับอกจะใหญ่นะครับอกกระเด้งอกใหญ่อกเด้งอกนูนขึ้นมานี่ครับประมาณนี้นะครับ แหวกม่านสวยๆพี่เนาะเนื้อแบบจัดๆเลยผมบอกเลยนะครับเนื้อจัดๆนี่คมๆนะครับน่าเก็บสะสมพี่เนาะนะครับเก็บไว้แบบไว้เลี่ยมกรอบคล้องให้คอนี่ครับมวลสารดีพี่นะมวลสารสวยๆเลยนะครับ นี่ครับเนียนๆนะครับนี่อกเด้งๆนะครับพิมพ์อกใหญ่ด้วย นี่ครับมวลสารดีพี่นะครับจับจองก็ได้นะครับใครไวใครได้แล้วกันเนาะนะครับมีองค์เดียวด้วยนะครับใครไวใครได้ใครโทรมาปิดก่อนได้ก่อนแน่นอนนะครับไม่มีการสับเปลี่ยนนะครับเพราะมีองค์เดียวนะครับปิดแล้วปิดเลยนี่อะไรประมาณนี้ครับตรงคลิปแน่นอนนี่ครับ นี่แหวกม่านนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับ เป็นไง วัดโพสิตารามนี่ เด็ดเด็ดนะครับสวยๆหลวงพ่อกวยนะครับเขาเรียกว่าพิมพ์อกใจนะครับอกใหญ่อกเด้งอกนูนนี่ครับอะไรประมาณนี้นี่ครับแต่สวยจริงพี่สวยแชมป์นี่ครับตรงปกแน่นอนนี่ไม่ต้องห่วง <coughs> นี่ครับตรงปกเนาะนี่ครับรายการนี้ครับพี่รายการที่7นี่ครับแบ่งกันไป 1,000 บาท สวยจริงพี่นะ วันนี้พระมีแบบคัดมาให้ท่านพี่แบบ สวยๆกันทั้งนั้นเนาะนะครับจับจองก็ได้นะครับใครชอบ องค์ไหนเนาะจับจองก็ได้นะครับ แจ่มๆนะครับใครขอรู้เพิ่มเติมก็ add ID ไลน์มาทางเราได้เนาะนะครับอ่ะองค์ถัดไปพี่เป็นรายการที่8แล้วกันเนาะเนี่ยครับนี่เลยครับรายการที่8นี่ครับเป็นแหวนนี่ผมบอกเลยว่าหายาก แหวนนี่โอ้โหกว่าจะได้มาโอ้โหคุยกับลุงเป็นครึ่งวันนะครับลุงก็จะให้มาเนี่ยเป็นแหวน นี่ครับ เป็นแหวนหลวงพ่อรวยนะครับเป็นรุ่นเสาห้านะครับ มีอันเดียวด้วยนะครับปี2560ถึงนี่ปี25นะ อ่ะปี2560นี่ครับวัดตะโกจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอันนี้เป็นเครื่องรางนะครับเขาเรียกว่าอยู่ในเครื่องรางเนาะนะครับนี่ครับเป็นนี่สวยๆเลยนะครับอันนี้เป็นเนื้อปากก้าไหมนะครับเนื้อปากก้าอะไรประมาณนี้นะเป็นแหวนนี่ครับ สวยๆนะครับ ครับไป นี่ครับไปสวมนิ้วได้นี่อ่ะ พกพาไว้ไปไหนเนาะนะครับ ปลอดภัยคุ้มครองนะครับ นี่หลวงพ่อรวยนะครับ รุ่นเสาห้าพี่นะหายาก นี่ครับเนื้อดีนะเนื้อดีเนี่ยครับ จำแจมเลยนะครับจำแจม หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับแบ่งกันไปแล้วกัน นี่ครับ 1,000 บาทเหมือนกันนะแหวนองค์นี้นะครับใครชอบเก็บโอ้โหมีต่อโค้ดด้วยนี่ครับ ครับต่อโค้ดนะครับต่อโค้ดใต้ฐานนี่ดูดิ เป็นรอยเส้นฝนธรรมชาติพี่เนาะ นะครับมีรอยต่อโค้ดแบบแจ่มๆเลยพี่ไม่ต้องห่วงนะครับ เด็ดๆเลยนะครับ 1,000 บาทเท่านั้น ใครไวใครได้แล้วกันเนาะใครโทรไปก่อนได้ก่อนแน่นอนนะครับ สวยๆพี่สวยๆนะครับชัดเจนชัดเจนพี่ไม่ต้องห่วงนะครับ ข้างเป็นไก่คู่ด้วยเป็นไก่คู่ แต่สวยจริงพี่เนาะ ไว้แบบ ใส่นิ้วนะครับ นี่ครับแบ่งกันไปแล้วกัน เด็ดๆนะ นี่โอ้โหสวยจริงพี่สวยจริงนะครับใส่ได้พี่ใส่ได้ประมาณนี้นี่อ่ะ 1,000 บาทนะครับรายการที่8รายการนี้รายการที่8เนาะนะครับมีใบการันตีพร้อมครบเครื่องนะครับ ตรงรูปถ่ายแน่นอนนะครับตรงแน่นอน เดี๋ยวผมไปดูนี่ อย่างนี้ดีกว่า ตรงแน่นอนพี่ไม่ต้องห่วงนะครับรับประกันเลย นะครับมีใบการันตีนะครับชมรม อนุรักษ์พระเครื่องไทย นี่ครับอ่ะแบ่งกันไปแล้วกัน รายการที่8 1,000 บาท ต่อไปเป็นรายการที่9นี่ครับเป็นไงอันนี้เป็น หลวงพ่อทานี่อันนี้เป็นหลวงพ่อทารุ่น2ผมบอกเลยนี่ครับ หายากจริง หลวงพ่อทานะครับรอยประกบด้วยมีรอยประกบด้วยเนาะ เหรียญหลวงพ่อทานี่ครับ วัดพันเหนียงแตกเนี่ยจังหวัดนครปฐมนะครับอันนี้เป็นรุ่น2อันนี้เป็นรุ่น2เนื้ออันนี้เป็นเนื้อโลหะผสมเนาะเนี่ยครับความเก่าดูดินะครับ นี่ดูรอย ประกบกันเนี่ยโหเป็นไง สวยจริงพี่สวยจริงนะครับเก่าจริงนะครับเด็ดจริงนะครับหลวงพ่อทาน่าเก็บสะสมไว้นะครับใครยังไม่มีเนาะนะครับใครยังไม่มีเขาเรียกว่า เหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อทานะครับวัดพะเนียงแตกรุ่น2นะครับมันมีรุ่น2รุ่น1อะไรเงี้ยประมาณนี้อันนี้รุ่น2นะพี่เนาะเนี่ยครับเก็บสะสมได้นะครับเก่าถึงยุคถึงสมัยดูดิ ดูรอยคราบ เขาเรียกว่าคราบบงคราบเบ้านะครับคราบโบราณคราบหิ้งนี่อ่ะ ดูดีกว่านี่ดูดิดูตรงห่วงนี่เป็นไงรอยออกแบบคราบเขียวๆแล้วเนี่ยครับออกคราบเขียวๆคราบเบ้าอะไรประมาณนี้นะมวลสารดีนะครับ นี่โอ้โหเด็ดจริงพี่เนาะ เด็ดจริง นี่ครับ โหเป็นไง จัดจ้านจริงพี่ผมบอกเลยนะครับ จัดจ้านในย่านนี้เขาว่างั้นลุงอ่ะ แบ่งกันไปนะครับเก็บสะสมเช่าหาเช่าชมเก็บสะสมบูชากันได้นะครับฝากลูกฝากหลานนี่ดูดิ ดูรอยข้างนะครับ รอยข้างสวยๆเลย นี่ครับ เก่าถึงยุคถึงสมัยพี่นะหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับเก็บสะสมไว้ได้เนาะนี่ครับ อ่ะแบ่งกันไปแล้วกัน เด็ดๆวันนี้นะครับเด็ดๆเลยนะครับรายการนี้นะครับรายการที่9นะครับใครโทรมาบอกก็ใครโทรมาปิดก็บอกด้วยรายการที่9นะครับสวยๆนะครับ นี่โอ้โห นี่ อ่ะแบ่งกันไปนะครับรายการที่9นะครับ หลวงพ่อทาเนี่ยครับวัดพะเนียงแตกรุ่น2นี่ครับตรงปกทุกองค์แน่นอนนี่ เด็ดๆแจ่มๆสวยๆนี่ครับรายการที่9 1,000อ่ะรายการสุดท้ายพี่นะเด็ดๆจริงๆวันนี้นะครับรายการสุดท้ายแล้วนี่ครับรายการสุดท้ายนี่ครับ อันนี้เป็นพระกิ่งนะครับพระกิ่งเลย อ่ะเดี๋ยวไปดูก่อนหลวงพ่ออะไร นี่แจ่มๆโอ้โหนี่มีใบรับรองด้วยนะครับ พระกิ่งอะไรพรหมณีนะครับเป็น อ่ะเดี๋ยวแป๊บสังฆราชนี่ครับสังฆราชแพรเนี่ยปี2460เนี่ยวัดสุทัศน์เนี่ยครับ เทพวรารามเนี่ยครับจังหวัดกรุงเทพเนี่ยครับ เหมือนแบบพระกิ่งปวเรศอะไรประมาณนี้เนาะนี่ครับ นี่ครับตรงปกนี่ครับตรงปกทุกองค์นี่ครับสวยๆนะครับมีรอย นี่ข้างในมีกิ่งดังนะพี่เนาะมีกิ่งดังนี่ครับ นี่กิ่งดังรอยอุดจริงครับมี ข้างในกิ่งดังนะพี่เนาะนะครับ นี่มีใบรับรองให้ครบเครื่องครบวงจรเลยนะครับนี่ของนายสมศักดิ์นาควรนายสมศักดิ์ในประกวดมา <coughs> อ่ะรายการนี้นะครับรายการที่10เนี่ยเก่าถึงยุคถึงสมัยนะครับเป็นกิ่งปวเรศนี่แจ่มๆนี่ครับหรือว่าผมพูดผิดประการใดไปองค์ไหนก็ต้องขออภัยพี่ๆจริงๆเนาะนะครับไม่ว่ากันนะครับเป็นสไตล์ช่องเราอย่างนี้อยู่แล้วเนาะ นี่ความเก่าดูดิ โบราณโบราณเลยนะครับ ผมเป่าอันนี้ออกก่อน จับคาบ ไม่ออกเนาะเนี่ยไม่ออกไม่เป็นไรนะครับ นี่ครับเดิมๆเลยที่พี่ดูเนื้อดิ เนื้อเนี่ยดูก็รู้แล้วพี่เนาะเก่าถึงยุคถึงสมัยดูดิ เนื้อนี่เก่าถึงยุคถึงสมัยแน่นอนนะครับ เนื้อหาแบบจัดจ้านจริงนะครับดูธงดูฐานนะครับ ก็กิ่งดังเนาะพี่เนาะองค์นี้กิ่งดัง จัดจริงพี่ผมบอกเลยนะครับ พระสังฆราชหลวงพ่อแพรนะครับ สังฆราชแพรนี่อะไรประมาณนี้นะครับที่ปลูกเสกอะไรประมาณนี้ครับเป็นกิ่งปวเรศนี่แหละเนาะ นี่ครับเนื้อเก่าๆนะครับรอยรูพุนๆเนาะนะครับเก่าจริงคมจริงเนาะ นี่ครับเนื้อแบบ มันเก่าพี่เนาะเก่าถึงยุคอะนี่ครับดูดิรอยอุดผมแบบเขาเรียกว่ารอยอุดกิ่งแบบสมัยโบราณเนี่ยอ่ะ นี่ครับน่าเก็บสะสมพี่เนาะ นี่ครับ แจ่มๆเลยนะครับแจ่มๆนี่ คมๆนี่ครับ นี่ครับโอ้โหกล้องทะลุเลยวันนี้นี่ครับกล้องทะลุกล้องดี นะครับ ดูดิ ดูตรงซอกพี่เนาะเก่าถึงจริงครับ เก่าถึงยุคแน่นอนเนี่ยครับ ดูตรงซอกเลย โอ้โห สวยจริงพี่สวยจริงอ่ะ แบ่งกันไปแล้วกัน1,000 บาทนะครับ รายการนี้รายการที่10ตรงปกแน่นอนพี่ไม่ต้องห่วงนะครับ รายการนี้รายการที่10นะพี่นะใครโทรพี่ก็บอกด้วยนะครับ <coughs> สวยๆพี่วันนี้มีพระ แบบสวยสวยทุกองค์ครับพี่ครับสวยทุกรายการนะครับรายการที่10เนาะอย่างนี้เลยนี่ครับเอาไปอย่างนี้เลยครับแพ็คส่งฟรีด้วยนี่อ่ะ วันนี้ขอขอบคุณท่านที่พี่ FC ทุกคนเนาะนะครับที่เข้ามารับชม EP ที่232ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณเนาะนะครับหรือว่าผมพูดผิดประการใดไปองค์ไหนผมก็ต้องขออภัยพี่ๆจริงๆเนาะนะครับไม่ว่ากันเนาะนะครับอ่ะฝากช่องหน่อย นี่เลยนะครับ กับช่องทีเด็ดพระอันบ้านพระเหมาสนใจเบอร์โทรพี่ 0956232847พี่ทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วไทยหรือว่าท่านที่พี่จะ add ID ไลน์มาทางเราก็ได้พี่ 0956232847เนาะนะครับเจอกันทุกวันประมาณ9โมงเช้าถึง 10โมงเช้าเนาะนะครับผมจะลงคลิปทุกวันนะครับวันนี้มีแต่พระเด็ดๆสวยๆเลยนะครับใครชอบรายการไหนก็โทรมาสั่งจองก็ได้นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านที่พี่ FC ทุกคนที่เข้ามารับชม EP ที่232ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับผม